หลายๆคนถามถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกันมาเยอะเลยนะคะ เยอะมากๆทำไมแอนไม่บอกตารางการแข่งขันของไทยแลนด์ลีกเลยวันนี้มาบอกแล้วนะไทยแลนด์ลีกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เราจะเริ่มการแข่งขันไทยแลนด์ลีกอย่างเป็นทางการ ณ เวลานี้ก็แข่งขันกันทุกๆลีกและลีกเกาหลีใต้ ลีกเวียดนาม ลีกญี่ปุ่นกำลังจะเริ่มไทยแลนด์ลีกพรุ่งนี้นะ มาฟังตารางคร่าวๆวันพรุ่งนี้คู่บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์จริงๆ คู่แรกก็มาบิ๊กแมตช์แล้ว แต่เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านอาจจะพลาดดูเพราะว่าเวลาอาจจะไม่เหมาะเจาะกับแฟนๆวอลเลย์บอลที่ทำงานสักหน่อยนะคะอ่ะมาลองฟังกันและมีความคืบหน้าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างมาค่ะ ในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกปีนี้ต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ดึงตัวนักกีฬากันไปกันมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะจากซูพรีมไปไดมอนด์ฟู้ดจากไดมอนด์ฟู้ดไปนครราชสีมาโอ้โหคว้าตัวกันให้แซ่ดไปเลยมาบอกช่องทางการถ่ายทอดสดก่อนดีกว่าพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันนะถ้าใครไปที่สนามได้ไปดูที่สนามได้เลยนะคะอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะอยู่ตรงแถวแถวสยามนั่นแหละค่ะโปรแกรมวันพรุ่งนี้จะเริ่มคู่บิ๊กแมตช์เวลา 15 นาฬิกานะคะทุกคนหรือบ่าย 3 โมง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สจะพบกับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีเลยนะถือเป็นคู่บิ๊กแมตช์มากๆ 15 นาฬิกาจะเป็นฝ่ายหญิงนะคะและ 18 นาฬิกาจะเป็นฝ่ายชายก็คือสโมสรเดียวกันไดมอนด์ฟู้ดพบกับนครราชสีมาแข่งวันเดียวกันฝ่ายหญิงบ่าย 3 ฝ่ายชาย 6 โมงเย็นค่ะที่สนามกีฬาแห่งชาติตรงสยามนะการแข่งขันครั้งนี้ของนครราชสีมาได้คว้าตัวผู้เล่นจากไดมอนด์ฟู้ดอย่างออมสินสศิภาพรจันทวิสูตรเข้าไปร่วมอยู่ในสโมสรด้วยถือว่าไฮไลท์พอสมควรกับการที่ออมสินสศิภาพรเข้าไปอยู่ในนครราชสีมานะคะและยิ่งไปกว่านั้นดลพรสินโพยูฟ่าดลพรสินโพเซตเตอร์หน้าใหม่ดาวรุ่งของเราครั้งนี้จะได้โชว์ฟอร์มโชว์ฝีไม้ลายมือในต้นสังกัดใหม่อย่างนครราชสีมาคิวมินซีวีซีด้วยรวมไปถึงหน้าเก่าๆก็อย่างเซตเตอร์เอสิริมามานากิจมิดเดิลบล็อกเดียจรัสพรบรรดาศักดิ์ลิเบโรตัวเก่าอย่างณัฐพรสนิทกลางหรือว่ายุพาสนิทกลางนะคะรวมไปถึงได้คว้าผู้เล่นต่างชาติมาร่วมสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีด้วยรอบนี้จุ จุกๆไปเลย มาทางฝั่งไดมอนด์ฟู้ดคู่แข่งของนครราชสีมาคิวมินซีวีซีในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนบ้าง ทางฝั่งไดมอนด์ฟู้ดได้คว้าผู้เล่นจากญี่ปุ่นมานะคะ จากญี่ปุ่นนี่ก็คือสโมสร NEC Red Rocket เลยนะ อย่างมิซากิยามามุชิเลยนะคะ ตำแหน่งบีหลังนะคะ ถือว่าคนนี้ประสบการณ์ไม่น้อยเลยทีเดียว ได้คว้าตัวมาอยู่ในสโมสรไดมอนด์ฟู้ดแล้ว รวมไปถึงคนที่ถูกคว้าตัวมานั่นก็คือสุทัตตาเชื้อวูหลิม ได้คว้าตัวจากสโมสรซูพรีมชลบุรีอีเทคไดมอนด์ฟู้ดก็คว้าตัวมาค่ะ และ middle block สุดแกร่งสุดเก๋าของเราอย่างหทัยรัตน์นะคะ ได้คว้าตัวมาจากสโมสรขอนแก่นนะมาอยู่ไดมอนด์ฟู้ดด้วย รวมไปถึงกติกาแก้วพินด้วย แล้วก็หน้าเก่าๆก็อย่างมือเซตนุกนิกนัทธนิชาใจแสนรวมไปถึงลิเบโร่ตัวเก๋าของไดมอนด์ฟู้ดตลอดกาลก็คือจิดาภานาหัวหนองและสาวสวยอย่างป๊อปนาริสราค่ะ ก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์จริงๆบิ๊กแมตช์จริงๆนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะไทยแลนด์ลีกจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วในวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะคะไดมอนด์ฟู้ดทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะเจอกับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีฝ่ายหญิงจะเริ่มเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมง ส่วนฝ่ายชายจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นค่ะ ใครว่างสามารถไปดูได้ที่สนามกีฬานิมิบุตรนะคะ สนามกีฬาแห่งชาติแถวแถวสยามนะ แต่ถ้าใครไม่ว่างสามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน True ID หรือถ้าใครอยู่บ้านก็ซื้อกล่อง True ID มาแล้วก็กดดูผ่านหน้าจอทีวีได้เลยนะคะ สดสดร้อนร้อนๆเลย ในการแข่งขันลีกต่างประเทศรวมไปถึงไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ย พูดได้เลยว่าทาง True ID ครบเครื่องพอสมควรนะ คือคว้าลิขสิทธิ์มาได้หมดเลย สามารถให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ย ดูสดได้ทุกลีกเลยนะ ทั้งลีกญี่ปุ่น รวมไปถึงไทยแลนด์ลีกนี้และยิ่งไปกว่านั้นลีกทางเกาหลีใต้ ลีกเวียดนามก็มีการถ่ายทอดสดที่ง่าย ทุกคนสามารถดูได้ง่ายไปหมดอ่ะดังนั้นพรุ่งนี้ห้ามพลาดคู่บิ๊กแมตช์ขอถามหน่อย คิดว่าอย่างไรไดมอนด์ฟู้ดกับนครราชสีมา ใครจะชนะ เฮ้ย อันนี้คาดเดายากมาก เพราะปีนี้เปลี่ยนแปลงเยอะคว้าตัวผู้เล่นเก๋าเก๋าแก่งแก่งๆไปเยอะมากๆ สลับทีมกันไปเยอะสุดๆ คาดเดาไม่ออกเลย พูดแล้วก็น่าจะสนุกนะคะ อยากให้ทุกคนไปดูติดขอบสนามนะ แล้วทุกคนจะสนุกจริงๆ พูดเลย คิดว่าใครจะชนะไดมอนด์ฟู้ดหรือนครราชสีมา QVC VC ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกไทยแลนด์ลีกวันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2516 เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ห้ามพลาดแม้แต่แมตช์เดียว กดติดตามแอดไว้กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ทันท่วงทีทันเหตุการณ์แน่นอน